สวัสดีค่ะ นักลงทุนทุกท่านคะการลงทุนในหุ้นนะคะก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่พ้นนะคะกับการที่หุ้นติดดอยนะคะหรือว่าพอร์ตแดงติดลบเนี่ยนะคะคิดว่าหลายๆท่านคงจะเจอปัญหานี้มาบ้างแล้วนะคะอย่างแน่นอนนะคะแล้ววันนี้นะคะก็จะมาดูวิธีการแก้ไขพอร์ตแดงหรือว่าหุ้นติดลบหุ้นติดดอยเนี่ยทำอย่างไรบ้าง และสิ่งแรกที่แอดมินจะต้องทำนะคะก็คือดูหุ้นเลยนะคะหุ้นตัวที่ติดดอยอยู่นะคะว่าธุรกิจยังดีอยู่ไหมมีโอกาสที่จะฟื้นตัวหรือว่ามีโอกาสที่จะเติบโตได้อีกหรือไม่ในอนาคตนะคะและที่สำคัญมีเงินปันผลรองรับด้วยหรือไม่นะคะเมื่อได้คำตอบที่ชัดเจนแล้วนะคะแอดมินก็จะมาเริ่มวางแผนแก้พอร์ตติดดอยหรือแก้หุ้นติดดอยเลยนะคะกรณีที่หุ้นตัวนั้นนะคะเป็นหุ้นที่ดีแล้วก็มีเงินปันผลรองรับเนี่ยนะคะแอดมินก็จะใช้วิธีถ้ามีงบประมาณนะคะแอดมินก็จะซื้อเพิ่มนะคะค่อยๆซื้อเพิ่มซื้อถัวนะคะและจุดที่จะเข้าไปซื้อถัวนะคะก็จะต้องเป็นจุดที่เป็นตำแหน่งต่ำนะคะทางเทคนิคนะคะหรือว่าสัญญาณ RSI นะคะอยู่ในตำแหน่ง Oversold นะคะก็คือจุดนี้เลยนะคะเป็นตำแหน่ง Oversold นะคะสัญญาณเตือนนะคะและจุดที่ 2 เส้น MACD นะคะเกิดการกลับตัวแล้วนะคะเกิดการสัญญาณการกลับตัวแล้วนะคะก็จะเห็นว่าสีน้ำเงินตัดสีแดงนะคะเกิดจุดสีเขียวอันนี้เป็นตำแหน่งสัญญาณการกลับตัวทางเทคนิคนะคะของแท่งเทียนนะคะจุดที่3นะคะที่ดูนะคะก็จะดูในเรื่องของแท่งเทียนนะคะก็ยังอยู่ในตำแหน่งโซนต่ำนะคะหรือว่าอยู่ใต้เส้นสีแดง EMA สีแดงนะคะตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่จะซื้อค่ะแต่อย่าลืมนะคะว่าถูกแล้วก็ยังมีถูกอีกได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแบ่งไม้ซื้อทุกครั้งนะคะหลังจากที่ถัวไปเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้ก็จะรอนะคะรอจนกว่าหุ้นเนี่ยจะขึ้นมานะคะจนสามารถทำกำไรได้แล้วนะคะเมื่อทำกำไรได้แล้วนะคะแอดมินก็จะขายไม้บนนะคะไม้บนซึ่งมีต้นทุนสูงนะคะจะเป็นไม้ที่ 1 อาจจะเป็นไม้ที่ 1 ไม้ที่ 2 ก็ตามนะคะซึ่งมีต้นทุนสูงเนี่ยนะคะถ้าได้กำไรแล้วนะคะแอดมินก็จะขายไม้บนไม้ที่ 1 ไม้ที่ 2 ออกไปนะคะเพื่อที่จะเหลือไม้ล่างซึ่งเป็นไม้ที่มีต้นทุนต่ำเอาไว้นั่นเองนะคะต่อมานะคะในกรณีที่ไม่มีงบประมาณแล้วล่ะคะจะต้องทำอย่างไรนะคะถัวไม่ได้แล้วนะคะก็อยู่เฉยๆเลยนะคะร้องเพลงรอไปเลยค่ะเฝ้าแต่รอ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 ไปเรื่อยๆนะคะรับเงินปันผลไปเลยนะคะปีละ 3% 4% 5% 6% ก็แล้วแต่นะคะ วิธีที่ 3 นะคะ ถ้าไม่อยากรอทำอย่างไรนะคะ รอไม่ไหวรอไม่ได้ทำอย่างไรนะคะ cut ค่ะ cut ไม้บนทิ้งไปนะคะ แต่ว่าตำแหน่งที่ cut เนี่ยนะคะ ก็ควรจะรอให้ราคาหุ้นเนี่ยดีดตัวขึ้นมาก่อนนะคะ ยกตัวขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็หาจังหวะ cut นะคะ อาจจะ cut ทั้งหมดหรือว่า cut เพียงบางส่วนก็แล้วแต่นะคะ เมื่อ cut แล้วนะคะ ก็จดโน้ตบันทึกเอาไว้ด้วยนะคะ ว่าเราขาดทุนไปเท่าไหร่นะคะ กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ สมมุติว่าขาดทุนไป 40% แล้วกันนะคะ เราก็จะต้องหาวิธีทำกำไรกลับคืนมาให้ได้ อย่างน้อยต้อง 50% นะคะ และนี่ก็เป็นการยกตัวอย่างนะคะ หุ้นแมคโครนะคะ เอากราฟเทคนิคของ Time Frame Week ของหุ้นแมคโครมาดูนะคะ ก็ราคาหุ้นแมคโครนะคะ ก็จะอยู่ที่ 34 บาทใช่ไหมคะ ก็จะต้องจากจุดนี้นะคะ ถ้าหุ้นแมคโครเนี่ยสามารถกลับบวกขึ้นไปได้อีก 17 บาทนะคะ ก็จะทำให้ราคาหุ้นแมคโครเนี่ยนะคะ กลับไปยืนอยู่ที่ 51 บาทนะคะ ก็แสดงว่าจะได้กำไรตรงนี้นะคะ 50% นะคะ กลับคืนมานะคะ ตรงนี้ก็จะสามารถแก้หุ้นติดดอยติดลบที่ 40% ไปได้นั่นเองนะคะ ทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอค่ะ แล้วเราจะไปหาหุ้นที่ไหนมาแก้ดอยกันล่ะคะมาดูวิธีการหาหุ้นแก้ดอยกันต่อเลยนะคะแต่ต้องเป็นคลิปถัดไปนะคะ เพราะว่าแอดมินทำได้คลิปสั้นๆเท่านั้นนะคะ พอดีมีปัญหาเรื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กพังนะคะ ตรงนี้ก็ใช้แค่โทรศัพท์อัดนะคะ ได้แค่ 5 นาทีนะคะ